ย้อนโลโซน้ำลายยืดอ่ะ ฉายาใหม่
วันนี้น้ำลายยืดเลยพี่
ไม่ยืดไม่ยืด วันนี้จะเม้มไปอย่างดีเลย
วันนี้ย้อนโลโซจัดหนักครับวันนี้ย้อนโลโซจัดหนักแก้มือแล้วครับวันนี้แก้มือครับ
เสียงดังก็ เปลี่ยนพลาสติกใหม่
นะครับถ้ำเสือครับถ้ำเสือ ครึ่งทางครึ่งทาง พิชิตถ้ำเสือครับวันนี้ ถ้ำงูซวงครับ
ไปเลย ไปเลย
อ่ะ ย้อนโลโซโซ่ตกนะครับ โอ้โหลดราคา20,000นะครับ ต้องเอามือปรับจานเอานะครับ
คักก็ลอยหามือผม
โอ้โห ย้อนโลโซครับย้อนโลโซ
ชิโมโน่
เราพิชิตถ้ำเสือแล้วนะครับวันนี้ ไปต่อผาสิงห์นะครับงูสวงผาสิงห์นะครับ สวยงามครับสวยงาม อันนี้ก็ จากอุดรมาถ้ำเสือ ผ่านหนองวัวซอมาครึ่งทางนะครับ ระยะทาง 37 กิโลครับ จะถึงบ้านก็ประมาณ 70-80 กิโลนะครับ ระยะทาง ตอนนี้ครึ่งทางนะครับ ครับตอนนี้ผ่าน
ถ้ำภูเสือ
ถ้ำภูเสือมาแล้วนะครับจะเข้าถ้ำงูสวงนะครับ ไปผาสิงห์ต่อนะครับ ระยะทาง
ขึ้นอีกแล้ว
อีก
โคตรชันเลยพี่
โอ้เจอเพื่อนร่วมทางนะครับ
ไปก่อนแล้ว
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ครับ ครับสนุกมากครับสนุกมากเลย เหนื่อยและสนุกครับ สุขภาพครับ ยอดโลโซไปแล้วนะครับ ขึ้นเนินอีกเนินหนึ่งครับ โอ้ เนินชันมากครับ ป๋าทำกับสไปโซ่ตกครับโซ่ตก โอ้ชันมากครับชันมาก ฟังเสียงหายใจครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด ถึงถ้ำงูสวงแล้วนะครับ จากถ้ำเสือมาถ้ำงูสวง1 กิโลเมตร แต่ระยะทาง ชันมากครับ สวยงามครับ แต่เหนื่อยสุดๆครับ สวยงามครับสวยงาม ยอดโลโซ ฟิตจัดครับ แซงไปแล้วครับ ไม่พักเลยครับ ตอนนี้รอ ป๋าทำกับสไปซ์ครับน้องสไปซ์ครับ กำลังขึ้นเขามานะครับ โอ้ดู ฟังเสียงหายใจ สุดยอดเลยครับ เหนื่อยมากๆครับ ตอนนี้รอสอง นักปั่นครับ ทีมปั่นน้อยร้อยรูปนะครับ กำลังขึ้นเขามา มาแล้วมาแล้วโผล่แล้วครับ สู้สู้ครับสู้สู้ครับไปครับ ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงถ้ำงูสวงแล้วครับ ย้อนโลโซ สงสัยไปรออยู่กาแฟแลพูแล้วนะครับก่อนครับพักก่อนครับ ถึงแล้วครับเสียงหายใจโอ้โห ลั่นป่าเลยนะครับ พักก่อนครับจอดร่มๆครับ ตอนนี้ถึง
ตัวทั้งเนี่ยมันอะไรนะ อาจารย์
ถ้ำงูสวงครับ ต่อไปก็ผาสิงต่อครับ ตอนนี้ รถมีปัญหาหน่อยนึงนะครับ รถป๋าทำมีปัญหาครับ
ด้วยกันจะทีนะ
ครับ เริ่มสตาร์ทจากถ้ำงูสวงเข้า
โอ้ยทางมือฟังไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งเลย
ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งเลยครับ
ไม่ดังไหมพี่
ถ้ำงูสวงครับ
สบายเลย เมื่อกี้แกจุดลำคาญเนาะ
ดีแล้วดีแล้วครับดีแล้วปรับได้แล้วโอเคครับเยี่ยมมากครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนครับ
นี่แหละมากับช่าง
ดูครับ ความเร็ว50 40 50 กิโลเมตรครับ โอ้ชันมากครับชัน ระวังด้วยระวังด้วยรถสวน ไปครับอันตราย โอ้ครับผม โอ้โห ลงเขาครับ ลงเราก็ขึ้นนะครับ เอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ตอนนี้ อะไรครับแซงเลยแซงเลย ไปแล้วครับ มินิสไปไปแล้วครับ สวยงามครับสวยงาม วิวสวยมากครับ ไปแล้วครับเข้าโค้งไปแล้วครับ โอ้โหย้อนโลโซ กลับมารับนะครับกลับมารับพวกเรา เข้าเส้นชัยไปก่อนแล้วนะครับ ย้อนโลโซ โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากกลับมาเลยกลับมาเลย โอ้โหย้อนโลโซ ถึงเส้นชัยรอไปครึ่งชั่วโมงนะครับ กลับมารับต่อ จะเข้าบ้านผาสิงห์แล้วนะครับ ข้าวสวย มีสวนยางมีภูเขาด้วยนะครับ บ้านผาสิงห์แล้วนะครับตอนนี้ โอ้สวยงามครับสวยงาม ครับ ลอดถ้ำสิงห์ครับ สะพานสิงห์ โอ้สวยงามครับ ปับโซ โอ้ มีย้อนโลโซเหรอ โอ้โห สวยงามสวยงาม สวยงามสวยงาม สู้ๆครับ
จิ้มจอหน่อยพี่แล้วภาพมันจะขึ้นไหม ขึ้นไหม ถ่ายต้องทิ้งเลย
มา โอ้ยย้อนโลโซ
วาดเองเรายังกลัวเลย
ว่าใช้ถุงเลย
สวยงามสวยงาม สู้ๆ บรรยากาศครับบรรยากาศ สุดยอดครับเช้าๆครับ 7:30
พากันนอนหลับ
บรรยากาศบรรยากาศ
<laughs> โอ้โห สุดยอดครับ บรรยากาศสวยงามครับ
ไอ้ไปจะพูดกันนะ
เอามาถ่ายนี่หน่อย
ตอนนี้ก็แวะร้านกาแฟภูผาสิงห์นะครับ กาแฟสด
รอบสายขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาอีกรอบว่า
บรรยากาศมันชิว
รอบสายขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบ่เงินส่วนจิตวีบ่เงินจิตวีกัน
เอาสิจะมีหยุดไหมล่ะ
มันน่าจะไม่หยุด
เอาไม่หยุดแล้วจะมายังไงแล้วก็แวะร้านกาแฟ ภูผาสิงห์เสร็จแล้วเดี๋ยวลงไปร้านจิบแฟแลภูกันต่อนะครับ อันนี้เป็นเงินสดหรือว่าคูปองครับ ต้องแลกที่ไหนครับ แก้วเท่าไหร่ครับ แลกคูปอง50 บาทครับ วันนี้พี่เจิ้นไม่มาเหรอครับ
อ๋อพี่เจิ้นเพิ่งไปทำงานเมื่อกี้
เอาเหรอ เอ้า แกไม่หยุดอ่ะ
วันนี้ทำโอค่ะ
น้ำผึ้งมะนาวนะครับ50 บาท โคตรแซ่บ พี่โอมสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ วันนี้ได้กี่ร้อยโลแล้ว
80พี่ ไปหนองวัวซอก่อนแล้วก็อ้อมมานี่
โอ้ครับครับเดี๋ยวนี้เปลี่ยนจักรยานมาเป็นจักรยานแล้วเนาะ
ใช่พี่ ได้ออกกำลังกาย เดี๋ยวไปแวะน้ำตกตาดโตนกันอีกทีนะครับ
กลับครับกลับแล้วครับ เดี๋ยวไปแม่น้ำตกครับ น้ำตกตาดโตนนะครับ ภูผาสิงห์
วันนี้น้ำลายไม่ไหลใช่ไหมครับ
ไม่มีไหลโอ้ยไม่มีใครตามทันเลยอ่ะ
โอ้โหวันนี้ยอดโลโซแก้ตัวได้นะครับ
ขึ้นภูไม่มีใครตามทันเลยจอดนอนรอ
ยอดโลโซแก้ตัวได้ครับน้ำลายไม่เยอะครับ
นอนถ่ายอยู่เป็นตื่นโอ้ยวันพากันว่าวันร้อยปี
โอ้ยกวาดล้อเพื่อน
โอ้ยไม่ได้ล่างซะบนว่า
พกผ้าเย็นมาไหม
ไม่ได้พกเลยเดี๋ยวไปจอดเซเว่นซื้อผ้าเช็ดแล้วนี่
โอ้ยเอาลงน้ำตกไปเลย
โอ้ไม่ไหวเลยผู้ผ้ามาแบบนี้มันนี่ ต้องซื้อเสือภูเขาได้ดิแบบนี้นะ
ทีมงานปั่นน้อยร้อยรูป
แบกจักรยานแล้วครับย้อนโลโซแบกจักรยานแล้วครับ
ถ้าฝนตกให้ถึงน้ำพัดเลยเนาะ
โอ้ยน้ำมันไม่เยอะเท่าไหร่ครับน้ำไหลครับไม่ใช่น้ำตกนะครับ
น้ำไหล
เป็นน้ำไหลครับน้ำไหลตัดตน
ก็แวะมาถ่ายรูปเล่นนะครับไม่ได้เตรียมชุดมาเล่นน้ำ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสคราวหน้ามาใหม่ เอามาก็แบกกลับก็แบก
ก็ทริปนี้ก็
พอเราปรับมาตัวนี้พอเราเปลี่ยนตัวนี้
ถึงหมู่บ้านปามทองแล้วนะครับ ช่วงระยะเวลา
ปั่นมาได้ มันแสดงว่า พอจะถ้าปรับมาตัว
69 กิโลเมตร
ที่สองไม่เป็นไรแต่ตัวที่สามมาเนี่ยจะเหยียบ
ระยะทางจากอุดรหนองวัวซอ วัดถ้ำ งูสวง บ้านผาสิงห์ครับ ถึงบ้านตาด ถึงปามทอง ก็ ระยะทาง70 กิโลครับ อากาศดีมากครับวันนี้ สดใส ครึ้มๆ ไม่มีแดดครับ ปั่นสนุกครับวันนี้